วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด พ่อแม่พี่น้อง พามาดูราคาหอมแดงศรีสะเกษแล้วก็แถมราคาพริกให้ด้วย พริกเนี่ยมีราคาตัวนั้นพันถ้วนอันนี้พันหนึ่งร้อยนะ มันดูมันต่างกันยังไง ก็ไม่ได้ถามนะครับ อันนี้ก็หอมแดงนะ อ่ะพญาราชจะจะเบิ่งมัดเดี๋ยวข่อยไปเบิ่งของกันแป๊บนึง อันนี้สั่งเขายี่สิบสองบาทนะครับ อ่ายี่สิบสองบาทก็ นี่ สภาพก็ประมาณนี้แหละครับ สภาพก็สั่งไปสามร้อยกิโลให้พี่น้อง เพราะว่าเหมายกรถเพราะว่ามีแค่สามร้อยเนาะเหมาเลยนะครับ ก็ยี่สิบสองบาท เดี๋ยวไปดูเจ้าต่อไปกันว่าราคาเท่าไหร่ครับ ตัวนี้มืดนิดหนึ่งได้เปิดไฟให้ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะพูดอีสานปนด้วยเนาะอันนี้เปิดไฟแล้วนะครับ อันนี้ราคายี่สิบสองบาทใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกเนาะท่านผู้ชม ก็เจอช้าแกมาสายนะ แกมาเมื่อกี้เนี่ยก็เลยเหมาแกนะครับ สวยดีนะสวยดี แกชื่อติมนะครับ ดิมจ๋านะครับ เพลงยี่สิบสองบาทนะครับยี่สิบสองบาทสวยนะครับผัวแกชื่อแพงเมียแกชื่อติ๋มนะครับคันนี้ก็ราคายี่สิบสองบาท สวยกว่าทุกคันที่เคยมีมาในร้านนี้นะครับ ณวันนี้นะ วันนี้แกสวยสุดเลยนะครับ คนขายก็หน้าตาน่ารักแต่นะครับ โอ้อันนี้คนละตัวเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ถาม แต่ไปดูคันอื่นกันปิดท้ายนะครับ เอาสักสามคันเนาะกำลังดีเลย ไปไปดูคันอื่นกัน หัวร่วงสิบสี่บาทเพิ่นว่าสิบสี่บาทก็ตามสภาพด้วยพ่อพี่น้องก็เนี่ยมันจะเป็นจังซี่ละหอมตัดบนหอมร่วงผสมกันสิบสี่บาท เอาไปขายห้าบาทก็ได้พ่อแม่ในหกบาทเนาะเอาไปขายของได้หลายเอาเนาะอันนี้ยี่สิบสองบาทเพิ่นว่าเดี๋ยวไปเบิ่งในถุงงามบ่อ่ะงามอยู่ครับเหมือนกันเนาะไปเบิ่งอีกคันหนึ่งครับคันไหนเนาะมันนี้ อันนี้แปดสิบห้าบาทพ่อแม่พี่น้องเอาไปขายร้อยหนึ่งก็ได้สิบห้าบาทครับ ครับผมขายเก้าสิบได้ห้าบาท อันนี้ยี่สิบสองบาทครับเขาเหมายกลำไปแล้วนะ อ่า สวยนะครับ อันนี้ก็สวยถือว่าสวยอันดับต้นๆนะสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ